มาเมโล
สวัสดีครับ นี่เบาหวานสตอรี่วันนี้มาในนี่ มาดูมาตวงดูซิได้หนึ่งทัพพีไหมมาตวงก่อน
มาฉันจะกินมาเมโล
นี่นะนี่นะ
มันเยอะกว่าหนึ่งทัพพีนี่อยู่เอามากินเอง
นี่หนึ่งทัพพีไหม
อย่าไปเชื่อนะเอาไปกินเอง
พ่อกินได้ไม่ได้เหรอ
กินไม่ได้มันหวาน
เออทำไม มากินหน่อยคำหนึ่ง
นี่หนึ่งทัพพี
นี่ หนึ่งทัพพีกินได้เลยนะ อ่ะข้าวหนึ่งทัพพีอ่ะ อร่อยนะ จืด
มันหวาน
ไม่อร่อยเลย อร่อย
อร่อย
อร่อยตรงไหน <laughs> เพราะว่าเอามัดเมโล่นี่ไปชุบช็อกโกแลต
ไม่ย่าง
เอาไปย่าง เดี๋ยวตอนเย็นแคมปิ้ง เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาอัดแคมปิ้งให้ดูแล้วเราก็ เนาะ เอาไปนะ ย่างนะ
ไม่ย่างไม่มีไม้เสียบนะ
โอ้เยอะแยะไหมลูกชิ้นที่กินเหลือเนี่ย แคมปิ้งเดี๋ยวตอน เย็นๆจุงกับพ่อ จะมาย่างมัชเมลโล่ เพราะเดี๋ยวจุงจะกลับต่างจังหวัดแล้ว อีก2 วัน เนาะ จุงก็ไม่ได้ถ่ายกับพ่อแหละ นี่พ่อใครจะถ่ายรูปให้พ่อถ่ายกล้องให้พ่อ
ไม่รู้
อ้าวแล้วใครเป็นตากล้องทีนี้ พ่อต้องรับสมัครตากล้องไหมเนี่ย หาตากล้องจ่ายเป็นค่าขนม ค่าแรงจ่ายเป็นขนมเนาะ <laughs> บ๊ายบายไปแล้วครับวันนี้
อย่าเพิ่งไป
เพิ่งไปเหรอ มีอะไรอีก อันนี้เรามาลองถ่ายคลิปยาวๆคุยกันดู เพราะว่าที่ผ่านมาถ่ายแต่คลิปสั้น จริงๆก็ไม่ได้กะจะ ทำอะไรจริงจังเพราะว่าถ่ายกันเล่นเฉยๆตอนแรกทีนี้พอ
เห็นว่านี่มันเป็นของอะไรนะนะ
คนดูเยอะๆ FC เราก็มาเม้นกันเยอะนะครับก็มาให้ความรู้เรื่องเบาหวานเรื่องน้ำตาลด้วยเนาะก็มาหยอกกันด้วยอะไรกันด้วย ก็เป็นความสุขดีครับ
ตลับเมตร
เมื่อวานนี่ไปเดินกับจุงมาเมื่อคืนไปเดินมิสเตอร์ DIY ในซอยบ้านมาเขาเปิดใหม่ ในซอยวัดทรงเกี้ยงเนี่ยครับ อยู่นี่ฝั่งปิ่นเกล้าวงแหวนนี่ครับ ก็ถูกดีนะ10 บาทเองเนาะนี่ ก็เดี๋ยวเราจะมาไว้ประดิษฐ์ของเพราะว่าวันนี้เราจะไปซื้อต้นไม้แล้วเราจะไปซื้อไอ้ต้นโมกมา เห็นในคลิปวันก่อนโมกเลยต้นเท่าแขนแล้วเขาก็เอาเลื่อยมาเลื่อยเนาะ เลื่อยเลื่อยแล้วก็ค่อยๆเอ็นมันไปอย่างนี้ เราก็เลยอยากจะลองทำดูนี่เมื่อคืนเราก็เลยไปฟาร์มของมาที่ DIY เราไปฟาร์มของมาก็ได้ของมาหลายชิ้น หนึ่งในของที่เราเอามาก็คือตลับเมตรนี่ เดี๋ยวเราเป็นเบาหวานก็จริงแต่ว่าเราก็จะมีงานอดิเรกนะ เป็นเบาหวานครับแต่งานอดิเรกก็คือปลูกต้นไม้ นะ เราจะมีปลูกต้นไม้แล้วก็สร้างเกมเนาะ จุงก็จะมีสร้างเกมในโปรแกรม Struct D ด้วยนะครับก็เป็นเกมพวก ROV พวกแข่งรถเป็นเกม Free Fire เลยอย่างนี้นะครับมีครบ เพราะว่าโลกยุคใหม่แล้วก็มี Metaverse ด้วย นะ ผมอันนี้จุงเขาสร้าง Metaverse ใน splash.io นะครับตอนนี้ก็มีห้องของ Metaverse ของจุงเองด้วยอย่างนี้เนาะจริงๆเรา ทำกิจกรรมหลายอย่างนะครับแล้วก็
ทำว่าว
ตอน ใช่ทำเมาด้วย เรามี activity ตลอดเนาะมีทั้งแบบ physical แล้วก็ดิจิตอลนะครับ แล้วก็มีบางทีก็ดู spoil หนังนะแล้วกิจกรรมช่วงนี้คืออะไร ตีบอสPlants vs Zombies 2 <laughs> ตอนนี้มันเริ่มยากแล้วสองเมืองสุดท้ายเริ่มไม่อยากเล่นละเมืองนี้เริ่ม
เริ่มยากแบบ โดนด่าลำโพงอะแบบจุงกระสาแบบชนะให้ยักทีอะ
วันนั้นเล่นไม่ได้เลิกเล่นเลยด่านลำโพงด่านดนตรี ตื่นมาจุงแอบเล่นให้ชนะเลยอ่ะ <laughs> ก็เป็นความเนาะเดี๋ยวจุงกลับแล้วก็ไม่เล่นละเขาก็ลบทิ้งแล้วเนาะ
แล้วรถบินกลับมาก็เล่น
แล้วโอเคโอเคนะแล้วก็คอยขอบคุณ FC เราก็คอยติดตามเราไปเลยเนาะนะแต่หลักๆช่องเราคือเราจะเน้นทำเกี่ยวกับ
ในเรื่องความฮา
เบาหวาน
ไม่เน้นความเกลียน
กับห้า ความเกลียน <laughs> เบาหวานแบบเกรียนๆเป็นเบาหวานก็เกรียนได้ฮะก็สุขภาพก็เกรียนได้เนาะมันจะได้ เพราะว่าถ้าสุขภาพแล้ววิชาการมันก็น่าเบื่อเนาะน่าเบื่อ มันต้องเป็นเกรียนแล้วค่อยแทรกความรู้เข้าไปนะแล้วเดี๋ยวคอยดูแอปเราดูพอดีพ่อทำแอป เก็บข้อมูลลูกค้าด้วยนะครับ ก็จะมีทำแอปเนาะจากแอป mobile app เลยอย่างนี้ครับเอาไว้ทำบันทึกข้อมูลลูกค้าเอาไว้เขาเรียกอะไรฮะเอาไว้สั่งสินค้าของพวกเราเนาะชาชงของเราใช่ไหมนี่เอากล่องชาชงมาดูสินะ
กล่องเปล่าเหรอ
น้ำกล่องปากกล่องใหญ่อยู่ในรถนี่
กล่องเปล่ามันไม่มีชาชงแค่ทำกล่องเฉยๆมันไม่ได้มีอะไรเลย
นะ มีอันนั้นมันขาอันนี้มันของเวอร์ชันแรกเวอร์ชัน2เขาผลิตกันอยู่เต็มรถนะ
ไม่เชื่อ
อ่ะ
ผมว่ามันลดหนัก
ก็รถหนักไซก็มันของท้ายรถอ้าว bye bye แฟนคลับ FC ทุกท่านพี่น้องทุกท่านก่อน เดี๋ยวเจอเราในช่องเบาหวานสตอรี่ก็ฝากติดตามกันไปด้วยเนาะ
ความหวานสตอรี่ vs
วิวหวานสตอรี่แบบสายเกรียนนะ
ไปเกียนเกียนมากด้วย
สายเกรียนมากๆอันนี้ไปเที่ยว
วันนี้จะไปเที่ยว
เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวแล้วเราจะไปอัดให้ดูเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะอัดคลิปยาวๆมาให้ดูกันเนาะ
เราจะไปกินผัดกะเพราไข่ดาว
เดี๋ยววันนี้จะไปเที่ยวร้านอยู่แถวศาลายาเนี่ยครับมอศาลายาข้างหลังเนี่ยเนาะงั้น bye bye วันนี้วันสงกรานต์วันที่3แล้วนี่วันสุดท้ายเลยวันสงกรานต์ bye bye ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวสายๆอัดให้ดูอีก bye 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 bye.